เพียงช้อนเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะบำรุงบอนสีของเราได้
บอนสีพลักค่ะ นี่ให้ดูเต็มๆนะคะ เขาแตกหน่อแล้วก็แตกหลอดนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ
กาแฟเก่าอย่าทิ้งนะคะ หรือ ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้แอดมินช่องคุณต้นไอที ก็จะนำเทคนิคในการปลูกบอนสี และการบำรุงบอนสี ให้มีสีสวย แตกหน่อแตกกอ แตกหลอด แล้วก็กัดสีสวยแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะก็ถึงเวลา สำหรับที่จะบำรุงบอนสีในตู้นะคะ คือบอนสีพระลักษณ์ค่ะ นี่ให้ดูเต็มๆนะคะ เขาแตกหน่อแล้วก็แตกหลอดนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับบอนสีต้นนี้นะคะ แอดมินได้ทำการแยกนะคะ แยกเป็นแยกหน่อออกมาแล้วก็มาปลูกรวมกัน ในกระถางเดียวกันแบบนี้ค่ะ อ่า แอดมินกำลังจะบอกว่าถ้าท่านใดสนใจสำหรับบอนสีพระลักษณ์นะคะ แอดมินมี มีจำนวนนะคะ ก็คือ เราก็จะทำการแยกต้นออกไปเลย แบบนี้เลย ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า ถ้าใครสนใจก็กริ้งกลางแล้วก็แอดไลน์แอดมินได้เลยนะคะ สำหรับบอนสีพระลักษณ์นะคะ ต้นต่อไปเลยนะคะ สำหรับต้นต่อไปคือต้นนี้ค่ะ ยอดมงกุฎนะคะ ซึ่ง อ่า เลี้ยงในตู้เหมือนกันนะคะ เลี้ยงในตู้เหมือนกัน อ่า นี่เลยนะคะ เราก็จะทำการบำรุงเขาถึงเวลาที่จะบำรุงแล้วนะคะ แอดมินก็เลยบำรุงพร้อมกันเลย สำหรับต้นนี้ค่ะ ก็คือ นี่ เขาม้วนแบบนี้เลยค่ะ กำลังจะคลี่ใบนะคะ ต้นนี้นะคะ อย่างที่บอกคือน่าจะเป็นลูกไม้นะคะ ซึ่ง เขามีความสวยสวยงามจริงๆค่ะ เป็นลูกไม้ที่แบบสวย นะคะ เป็นลูกไม้แบบเปิดๆนะคะ แล้วก็สวยมากๆ ใบเขาก็จะดกมากๆเลยค่ะ เวลาเขา เอ่อ แตกหลอด หรือแตกใบมาใหม่นะคะ เนี่ย นี่นี่มีหลอดเต็มเลยนะคะ เนี่ย เอ่อ เขาก็จะเป็นสีชมพูชมพูนะ แอดมินก็ชอบเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่รู้ชื่อนะคะ ก็ถือว่าเป็น ลูกไม้ก็แล้วกันนะคะ ซึ่งเป็นลูกไม้แบบสวยๆสีชมพูเลยอะค่ะ ถ้าท่านใด เอ่อ ดูแล้วนะคะ เอฟ ซี ท่านใด อ่า ดูแล้ว อ่า ทราบชื่อก็บอกแอดมินด้วย เพราะหาชื่อมานานแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปบำรุงกันเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีสูตรการบำรุงแบบไหนค่ะ ซึ่งเป็นสูตรง่ายๆ ประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่า ไปดูเลยนะคะ สำหรับสูตรบำรุงวันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ กาแฟค่ะ เป็นกาแฟเก่า เป็นกาแฟที่เรากินไม่ได้แล้วนะคะ กาแฟเก่าอย่าทิ้งนะคะ หรือกาแฟที่เสียอย่าทิ้งนะคะ เอามาบำรุงต้นพืช ต้นบอนสี และต้นไม้ทุกชนิดค่ะ เพราะในกาแฟจะมีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส แล้วโพแทสเซียม ซึ่งเป็นธาตุหลัก เป็นธาตุที่สำคัญต่อพืชผักสวนครัวรวมถึงบอนสีทุกชนิดค่ะ จะช่วยให้บอนสีของเราเนี่ยแตกหลอด แตกหน่อ และมีใบที่สวยงาม กัดสีสวย เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะคะ นอกจากนี้ในกาแฟเนี่ยค่ะ ยังมีธาตุคาร์บอน จะช่วยไล่แมลงศัตรูบอนสี และศัตรูพืชผักสวนครัวทุกชนิดเนี่ยค่ะ อย่างหายห่วงเลยค่ะ กาแฟมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ อย่าทิ้งค่ะ สำหรับกาแฟที่เสียหรือกากกาแฟก็ตาม วันนี้แอดมินมีกาแฟที่เสียค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ทานไม่ได้แล้วนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็จะมาทำการให้เขาแบบละลาย เพราะตรงนี้มันแข็งเหมือน เหมือน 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 เนี่ยค่ะ แข็งมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปใช้ เราก็จะเอามาตำก่อนให้ละเอียดนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้กันค่ะ อ่ะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ กาแฟนี้นะคะ แอดมินซื้อมาแล้วไม่ได้ทานค่ะ อ่ะ ไปดูวิธีนะคะ ที่แอดมินจะทำนะคะ ก็คือ เอาใส่แบบไหนนะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ มาเลยนะคะ นี่ เราก็อันดับแรกเราก็มาพรวนดินก่อนเลยนะคะ นี่เราก็พรวนดินไปก่อนเลย เอ่อ ทุกท่านจะเห็นว่าแอดมินเนี่ยทำคลิปนะคะ ส่วนใหญ่แอดมินก็จะพรวนดินก่อนนะคะ อ่า หลังจากที่เราพรวนดินนะคะ ก็หรือจะทำเป็นร่องก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ อ่า แอดมินก็ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้นี่เลยค่ะ ใช้กาแฟนะคะ เนี่ยเพียงช้อนเดียวเท่านั้นนะคะ เราก็สามารถที่จะบำรุงบอนสีของเราได้นะคะ นี่ทำแบบนี้นะคะ นี่อยากให้เขาทั่วๆนะคะ ก็นี่เลย เสร็จแล้วก็กดอย่างนี้นะคะ นี่สำหรับกาแฟไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ กาแฟหรือจะเป็นปุ๋ยสามเกลอที่แอดมินได้แชร์ไปนะคะ เขาสามารถที่จะสัมผัสกับรากของบอนสีโดยตรงได้เลยนะคะ อ่า นี่อย่างนี้เลย นอกจากนี้นะคะ กาแฟยังช่วยให้บอนสีเรานะคะ มีระบบรากที่ดี ทำให้ดินร่วนซุยค่ะ เมื่อมีระบบรากที่ดีอย่างที่บอกนะคะ บอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดนะคะ เขาก็จะเจริญเติบโต งอกงาม แตกหลอด แตกหน่อ ให้เรา แล้วก็รวมถึงใบนะคะ ใบดกนะคะ ใบดกด้วยนะคะ ให้สำหรับคนปลูกได้ชื่นใจนะคะ ได้ชื่นชมค่ะ
Wow!
โอเคค่ะ หลังจากเรียบร้อยแล้ว เราก็รดน้ำนะคะ อืม รดน้ำให้เขานะคะ แบบนี้เลยค่ะ ลดลงไปเล็กน้อยนะคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะนะคะ รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ นี่ สวยงามมากๆเลย แบบนี้เลยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระทางช่องคุณต้นไอทีบอนสีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกบอนสีและไม้มงคลทุกชนิดค่ะ หากท่านใดมีคำถามใดๆสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ อ่า ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง TikTok คุณต้นไอทีบอนสีด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ